อย่าเพิ่งซื้อ iPhone รุ่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าระบบกันสั่นรุ่นเก่าเนี่ยไม่ดี ให้ลองหาไม้กันสั่นแบบนี้มาใช้ดูครับ ผมลองใช้ iPhone 11 Pro Max ติดกับไม้กันสั่นและเขย่าเทียบกับ iPhone 17 Pro Max ที่เพิ่งออกมาใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ iPhone 11 Pro Max เนี่ย คลิปที่ได้มีความนิ่งและ smooth กว่า iPhone 17 Pro Max เยอะมากๆเลยครับ ดูดิ คือมันนิ่งมากๆเลยนะ ใครที่ยังไม่อยากซื้อมือถือรุ่นใหม่เนี่ย วิธีนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันครับ ยิ่งถ้าเกิดเราเอามาติดกับ iPhone 17 Pro Max เนี่ย ภาพที่ได้จะทั้งนิ่งและสวยงามมากๆ ตัวที่ผมใช้คือ Hohem iSteadyM7 ครับ รุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ได้นะ รับน้ำหนักได้สูงสุด 500 กรัมเลย เทียบกับรุ่นเล็กอย่าง V3 Ultra จะสังเกตได้ว่ามีขนาดและความแข็งแรงที่มากกว่า ในกล่องเขายังมีตัว mini tripod มาให้เราใช้งานด้วย สามารถเอามาใส่กลายเป็นขาตั้งแบบนี้ได้เลยครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือมีกล้อง AI Tracker ครับ ที่สามารถถอดออกและเอาไปใส่ไว้อีกฝั่งแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราชูนิ้วโอเคไปใส่กล้องตัวนี้ ตัวไม้กันสั่นมันก็จะหมุนตามเราแบบนี้เลยครับ แล้วคือหมุนตามแบบ 360 องศาเลยนะ คลิปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือสะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องมีใครมาถือถ่ายให้เลย ถ้าจะหยุดก็แค่ชู 5 นิ้ว ตัวไม้กันสั่นก็จะไม่หมุนตามแล้วครับ ตัวจอเนี่ยสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะ เราสามารถปัดซ้ายและดูตัวเองหรือจัด compose ได้จากจอตรงนี้เลยครับ หรือจะเชื่อมบลูทูธและกดถ่ายผ่านจอตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ เป็นเหมือนรีโมทไร้สายเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าคลิปที่ถ่ายมาจะหลุดเฟรมหรือไม่ตรงกรอบ ยิ่งใช้กับกล้อง AI Tracker เนี่ยคือสบายหายห่วงเลยครับ นอกจากจะมีกล้องแล้ว ตัวนี้มีไฟมาให้เราใช้งานด้วยนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิสี ความสว่าง รวมถึงไฟ RGB ก็มีเหมือนกันครับ ไฟตัวนี้ถ้าเปิดในห้องมืดๆเนี่ยคือแสงสว่างค่อนข้างโอเคเลยนะ ตัวคอก็สามารถยืดออกมาเป็นไม้เซลฟี่แบบนี้ได้ ขนาดเนี่ยสูงพอเหมาะเลย นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ ที่ไม้กันสั่น Hohem iSteadyM7 ทำได้ ยังมีอีกหลายฟังก์ชันเลยที่ไม่ได้พูดถึง เช่นแบต 3,200 มิลลิแอมใช้ไม้กันสั่นและชาร์จมือถือไปด้วยได้ หรือแม้แต่เชื่อมต่อแอปในมือถือ และฟังก์ชันต่างๆอีกมากมายเลยครับ ถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวอะไรจากไม้กันสั่นตัวนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ